หนึ่ง อาณาจักรโยนกเชียงแสน อาณาจักรโยนกเชียงแสนมีตำนานเล่าว่า ก่อตั้งโดย พระเจ้าสิงหวัตหรือพญาสิงหวัตเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม บริเวณแถบสามเหลี่ยมทองคำในปัจจุบัน ซึ่งครอบคลุมบางส่วนของจังหวัดเชียงราย และพื้นที่ฝั่งลาว พม่า อาณาจักรนี้เป็นรัฐโบราณที่มีบทบาทสำคัญด้านการค้ากับจีน และรัฐมอญเขมร มีการนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ควบคู่กับความเชื่อดั้งเดิม เช่น การบูชาผีบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติ ชาวโยนกมีทักษะด้านการทำเครื่องมือเหล็ก การหล่อสำริด และการทอผ้า จุดเด่นของเมืองคือการสร้างกำแพงเมืองและคูน้ำล้อมรอบเพื่อป้องกันศัตรู เมืองเชียงแสนถือเป็นศูนย์กลางการปกครองและศาสนา มีเจดีย์สำคัญเช่น พระธาตุเจดีย์หลวง และเจดีย์วัดพระธาตุผาเงา ต่อมาอาณาจักรถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของล้านนาในสมัยพญามังราย และกลายเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางตอนเหนือ สอง อาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรหริภุญชัย ตั้งอยู่ในบริเวณจังหวัดลำพูนในปัจจุบัน ก่อตั้งขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม โดยพระนางจามเทวี ตามตำนานเมืองหริภุญชัย เป็นรัฐของชนเผ่ามอญที่ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรทวารวดี วัฒนธรรมมอญผสมผสานกับพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทและมหายาน เมืองหริภุญชัย มีวังผังเมืองเป็นวงกลมล้อมด้วยกำแพงและคูน้ำ มีแม่น้ำกวงเป็นเส้นทางน้ำสำคัญในการค้าขายและคมนาคม ศิลปกรรมของยุคนี้มีความโดดเด่นในงานปั้น พระพุทธรูปและเจดีย์ทรงมอญ เช่น พระธาตุหริภุญชัย ที่ยังคงเป็นศาสนสถานสำคัญจนถึงปัจจุบัน อาณาจักรหริภุญชัยรุ่งเรืองมากด้านศาสนาและการศึกษา เป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนใกล้เคียง จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า พญามังรายแห่งล้านนา สามารถตีเมืองหริภุญชัยได้ ทำให้อาณาจักรนี้ถูกรวมเข้ากับล้านนา แต่ยังคงมีอิทธิพลทางศิลปวัฒนธรรมต่อภูมิภาคเหนืออย่างลึกซึ้ง สาม อาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนาเป็นรัฐโบราณที่ก่อตั้งขึ้นโดยพญามังรายมหาราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ หลังจากรวบรวมรัฐเล็กๆในภาคเหนือ รวมถึงหริภุญชัยและโยนกเชียงแสน อาณาจักรล้านนามีอาณาเขตกว้างใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมด บางส่วนของพม่าและลาว เป็นรัฐที่มีความเจริญทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และศาสนา พญามังรายได้วางผังเมืองเชียงใหม่อย่างเป็นระบบ มีคูเมืองและกำแพงเมืองที่แข็งแรง ศิลปะล้านนามีเอกลักษณ์ เช่น พระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบเชียงแสน เจดีย์ทรงระฆัง และจิตรกรรมฝาผนัง วัฒนธรรมล้านนารับอิทธิพลจากพุกาม สุโขทัย และมอญ แต่ปรับให้เข้ากับท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจ ล้านนามีการค้าขายกับจีน ผ่านเส้นทางการค้าชายแดน และเป็นแหล่งผลิตเครื่องเคิน ผ้าไหม และงานไม้ชั้นดี อาณาจักรล้านนารุ่งเรืองอยู่หลายร้อยปี ก่อนที่จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่าในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ความเชื่อมโยงของทั้งสามอาณาจักร โยนกเชียงแสน เป็นรากฐานของเชื้อสายกษัตริย์ล้านนา และเป็นฐานกำลังด้านการทหารและเศรษฐกิจ หริภุญชัย เป็นแหล่งวัฒนธรรมมอญและพระพุทธศาสนาที่ทรงอิทธิพลโดยตรงต่อศิลปะล้านนา ล้านนาคือผลรวมของพลังและวัฒนธรรมจากทั้งโยนกและหริภุญชัย รวมถึงรัฐเล็กๆ ในภาคเหนือ เส้นทางการค้าระหว่างทั้งสามอาณาจักรกับจีน พม่า และรัฐมอญเขมรทำให้ภูมิภาคนี้เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตลอดหลายร้อยปี